ใกล้ชิดติดข่าว
ทัพศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์นำทีมโดยไผ่พงศธร ตั๊กแตนชลดา รัชนกศรีโลพันธ์ อ๊อฟ ศุภณัฐและเปาวลีพรพิมล ร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีมะโรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในงานปาร์ตี้สุขีปีพญานาค ที่จัดขึ้นโดย เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานคร ไปร่วมมอบความสุขให้แฟนคลับ พร้อมรับความบันเทิงจากนักจัดรายการคือลูกทุ่งมหานครกันถึงลานอเนกประสงค์บริษัทอสมทจำกัดมหาชน งานนี้แฟนเพลงก็มาร่วมฉลองส่งท้ายปีกันอย่างล้นหลาม ทำให้บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจดู รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
ผู้หญิงอย่างฉัน ไม่น่ารักจังเลย และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอ ไม่ไหว ตัดใจที่ตัวออกมา ที่เคยบอกว่ารักคนที่เคยบอกคิดถึง ที่เคยบอก
ใกล้ชิดติดข่าว